กินย่างกาเดอันไปเอา
สบายดีจ้าพี่น้องมาหอดเฮือนละจ้ามาหอดบ่แม่นเฮือนเฮาดอกเฮือนเอปนีพี่น้องจักเพิ่นมากินหยังจักเพิ่นเฮ็ดหยังสวดๆก็เลยแหวะพี่น้อง จักเพิ่นเฮ็ดเลือดๆแปลงเป็ดอ่ะมันคือบอกกาบ กาบนี่บ่ ไหลไปไหลมา
ใช่กะ
ไปหาซอยเอาผักบ่มีหัวจิงไข่บ่มีก็มาเอาอยู่หน้า
นี่เด้นี่เด้หัวจิงไข่แต่นี่เอาโลดซอยเอาน้อยๆนี่เอา
นั่งเช้าเมื่อยก่อนทาน เพิ่นยังไปอัน3 โลเซยบ่ ยังไปอันตัดผมอยู่
ไทย
จะเป็นเสือ
แม่ ไทยกะนะคือหนาคือบักไอนี่ ได้จบชบเขาคือกัน
สิเอาโตกคันสิเอากกน้อยก็อย่ามันตายย่ำแรงก็เลยเอากกใหญ่มา
ปลูก
บ่ได้กินแล้วบัดนี้ ยังคืออันหนึ่งเพื่อนเราหมาใหญ่เฮาแขน เฮาซ้ำนี่แหละ
อืม
มันมาทันละแก่ค่ะ
เปลี่ยนจากดวงจันทร์มาเป็นผมปัญญาปัญญาอยู่ช่องตัวนี้ มันอยู่ในหมอง
ก็มันนี่ก็อยากก็แม่ไม่ง่าย
ชิมหน่อยเออมากินแซ่บว่ะ
แจ้งมาบอกเอาแล้ว
เค็ม
เอา แซ่บเลยพี่น้องอัน
ป้าเขาจะไปเผานะยังมันไหม
เออ
เอาไป ไปท้ายไปไหนฮะไอ้บอยกับมาพี่น้อง มีไผมาเนี่ยไปเบิ่ง
มันชื่ออะไรมัน
อยากไปดูป่ะ
ตัวใดเนี่ย
ตะกล้อง
จากกล้อง
ตะกล้องน้องพาใจไป
บอยกับมาพี่น้องมาเลย
มาหลังกินเบิ่ง
อืม เจ้าเอื้อนแม่ สอนก็มา เจนาตาลีลุงบอย
มันก็แจ้งมาว่ามันชื่อ
มาครบเลย
โอ้ยพี่คือช่างนี่นะคะ
<laughs>
มันสุกแล้วได้อันนี้
อ่ะ
ช่องนางกนี
เดี๋ยวจะเอามาสู่คุณพ่อกับคุณแม่กินนานะคะคุณ ไปสู่เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ น้ามาอีกบ่
ไป
พี่แม่นะ
เอออยู่หน้าพุ่นแหละ
ว่าเราบริมาพี่ปะ
ฮะ อภัยกุ้งมาหาจังมาหาหยัง บ่ได้ถามนะ
เปลี่ยนตัวน้องของในของภาษี
จักจีเท่าไรพี่น้องค่ะ ค่าเดินทาง จักจีเบิดเท่าไร ค่าคล้องนะโดยเฉพาะค่าคล้องเบิดไปแล้ว
ซื้อในแอดเซนกับซื้อ
ค่ารถค่ารา
ภาษี
เพราะว่าค่าคล้องเขากับสอบเขาก็สองสอบสอบละร้อยละร้อยอุ๊ย ขนาดแต่อัน
บ่มีค่าของนำ
โอ้ยค่ากันเขาเด็กสอบเขาสองสอบ200
โอ้
ค่าอันกระเป๋าเฮาใหญ่ๆนะก็ซองอัน100
อืม
บ่100ใหญ่แห้งก็150
มันไอ้ซื้อตัวนั้นตรงนั้น
สิว่าได้ เบิดไปแล้วยังว่าแต่ค่าของน่ะ คันถือเงินมาน้อยน่ะบ่ได้กินหยัง
แม่นอะไรก็ได้ ไปบ่ถือห้อง
เหลือดีกว่าขาด ถือไปเผื่อ ตัดสิน
คันเงินดาวพัน 2,000 น่ะบ่ฮอด อันนี้แต่ว่าเฒ่าแก่น่ะมาเอา แล้วเหมารถทัวร์มาเอา
เ
ฮาก็สิขี่
เฒ่าแก่ก็ดีดอก
เฮาก็สิขี่แต่นี่บ้านเฮาไปฮอดสะหวัน แล้วก็ขี่รถสะหวันข้ามมุก แล้วเพิ่นสิมาลัดเอาอยู่มุก ด่านมุก ประมาณนั้น พอแฮง มันเพื่อมาฮอดบ้านจนกระเจิงเบิดมาเลย หนักกะด้อกะเดี้ย
เฮาจับไปยังย่อฮอดบ่ขึ้น เหม็นคือขี้ไก่
เหม็นๆ
มันคือเหม็น
<laughs>
ติดมือ
อันนั้นมันเน่าเด้ เปลือกมันเน่าเด้ เปลือกมันเน่าแล้วมันเหม็น
เปลือกเน่าแล้วเหม็นเนาะพี่น้อง
มันฮอด 10 เหรียญ
<laughs>
น้องฟ้าใสฮอด 1 เหรียญแล้ว
ซุมื้อนี้เฮาต้องยืนยันตัว
ยัง
ยังจักเปอร์เซ็นต์
จักติ 50
เข้าไปเบิ่งช่องน้องฟ้าใส
เข้ามาเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้นำเขาจักเทื่อ
ไปสิได้รับปีนะ
จัก
แล้วจ้าพี่น้องจ๋า ลืมถ่ายพี่น้อง กินอิ่มแล้วผัดลืม หากะคึดสวดพี่น้อง ว่าสิมาสู่ยายกินอยู่นาพี่น้อง มาฮอดนาแล้ว คุณยายผู้กินแล้วจะนอนอยู่เปลพี่น้องเอ้ย <laughs> ป้าสิพาไปเบิ่งงัวเบิ่งควาย ต้องตะวันก็พาอยากลงหาขุดจิหล่อ เออ จิหล่อพุ้นวะ ขุดกะปูอยู่ นี่ บรรยากาศอยู่นา น้องตะวันอย่าเล่นขี้ตม สวัสดีป้าลุงเร็วๆ <sighs> ว่าสิมาสู่ยายกิน ถ่ายคลิปผัดลืมพี่น้อง กินแล้วผัดจั่งคึดสวด <laughs> จนถ้วยเหลื่อม <laughs> นี่บรรยากาศดีมากเลย แดด มื้อนี้นะอากาศฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้หนาวจ้า มื้อนี้พอดีพอดีอากาศนะพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า หม่องนี้สิเฮ็ดสวนครัวบ่แม่ เฮ็ดไส เฮ็ดอยู่นี่บ่ น้องไก่พี่น้อง ไปเลยพี่น้องเอ้ย ไก่อยู่นาก็ออกลูกหลายหลายพี่น้อง นี่ โตที่เฮาถ่ายมื้อนั้นแหละพี่น้อง ตอนนี้ออกแล้ว ออกเป็นโตเบิดซุโตแล้วพี่น้อง เอาแม่ แม่ เอาแม่ เอาแม่ ไคอยู่มันเป็นผัก <laughs> ຜັກຜັດກິນ <laughs> ຂອງຄົນນະມີເດີ້ຖົງໜຶ່ງນະ. ເບິ່ງດູເຮີ້ຍ ຂອງຄົນນະ ຕົ້ນມີກັນນະນະ. ນ້ອງໄກ່ເທົ່າໃດໂຕ? ວ່າອັນໂຕເພິ່ນຢູ່ພັກນຳກັນນະພີ່ນ້ອງ ຈັກໂຕໃດໂຕນີ້ບໍ່ ສອງໂຕນີ້ບໍ່ວະ ບໍ່ແມ່ນ ມີອີກແມ່ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນພັກນຳກັນ ເພິ່ນແບ່ງລູກກັນ ໜຶ່ງແມ່ ສອງແມ່ ສາມແມ່ ແລ້ວກະ ໂອ້ ສີ່ແມ່ ແລ້ວກະມີອີກແມ່ໜຶ່ງ ຫ້າແມ່. ບໍ່ ອີກໂຕໜຶ່ງລູກ ອີກແມ່ ໂຫ ຮູ້ບໍ່ ຢູ່ໃສ? ຊຸມເພິ່ນພາກັນມາຫາເລາະກິນພີ່ນ້ອງ ເລາະກິນເຂົ້າ. ຈັກຢູ່ໃສອີກແມ່ໜຶ່ງນະ ບໍ່ເຫັນ. ມີຫ້າແມ່ປະມານນີ້ແຫຼະ. ບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ເກັບບັນຍາກາດໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງຈ້າ ຈັກໜ່ອຍມື້ອື່ນມາເດີນທາງພີ່ນ້ອງ. ມື້ອື່ນສະບາຍກັນນີ້ປາຕາວັນເດ້. ເອົານີ້ແລ້ວ ໄປຫາເງິນຢູ່ເຮືອນກໍບໍ່ມີເງິນເນາະ ຕ້ອງໄປຫາສິຈ້າ. ຢູ່ບ້ານກໍໄມ່ມີຕັງ ເຮົາກໍໄປຫາເງິນ. ຜູ້ ໄກ່ມັນໄດ້ຂຽດ ຕາວັນ ໄກ່ໄດ້ຂຽດ ຜູ້ ຜູ້ ໂອ້ ຫາກິນໝານອີ່ຫຼີຜູ້ ແລ່ນໄລ່ກັນລະບັດນີ້. ເອົາລະໄດ້ ມັນກິນແລ້ວລູກ ເພື່ອມັນຊິຫາໄດ້. ໄປຊ່າງມາໂຕຜູ້ພະແລ່ນໄລ່ນຳໂຕແມ່ ນັ້ນທີ່ຈະໃຫ້ເມຍກິນ. ໂອ້ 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 ເອົາແລ່ນ ແລ່ນໄລ່ກັນພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຕາວັນຢ້ານງົວ ລຸກຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ. ເຫັນບໍ່ ບອກຄວາຍ ອັນງົວເຖິກນະລູກ ມາ ຂຶ້ນມາໄວ. ເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງຈ້າ ມາຫາກຽມຂອງກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ບາຍບາຍເດີຄ່ະ.